สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่ที่บ้านริมนาคาเฟ่นะคะ ทุกคน ก็เป็นคาเฟ่ คาเฟ่ใช่แล้วเราก็ จะพาทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นซุ้มใช่ไหมถ่ายรูปตรงนี้ได้ แล้วก็ จะเป็นบันไดขึ้นไปอย่างนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแล้วก็จะเดินไปซุ้มอยู่ตรงนี้ ตรงข้างๆนี้นะทุกคนมันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ไม่แน่ใจว่ามันชื่อร้านอะไรแต่ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นี่นะคะทุกคน ซุ้มก็เยอะ ก็แบบว่ามีปลาแต่ว่า ปลาตอนกลางวันเหรอคือหาไม่เจอเลย แต่นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศเดี๋ยวเราให้ดู สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู อาหารที่เราสั่งกันนะก็แบบกรุบกริบนิดนึง <laughs> มาแล้วค่ะอาหารที่เราสั่ง เป็นไปทุกรอบ ก็มียำ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะทุกคนนี่นะคะก็เป็นคาเฟ่ที่เรามานะคะ ทุกคนก็มาได้นะคะ อยู่แถวแถววัดทุ่งเศรษฐี นะคะ ทุกคนก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า ยุ่งๆกับการฝึกงานก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ค่ะก็ฝากน้ำจิ้มแทบักด้วยนะคะ ทุกคนช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี ลิงก์นะคะ จิ้มลงข้างล่างแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ทุกคนขวดละ35 บาท3ขวด100นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย
다가가도 될까? 바라보는 것조차 싫어할까? 뻔한 몰래 뒤에서 긍긍 전.